สวัสดีค่ะนักศึกษาทุกคน อาจารย์ Pitchya Tangsombatvichit นะคะ รายวิชานี้นะคะ 4001202 เทคโนโลยี สิ่งแวดล้อมเทคโนโลยีและการดำรงชีวิตนะคะ Environment Technology and Living นะคะ วันนี้นะคะ เป็นครั้งแรกที่เราจะได้พบเจอกันนะคะเราก็จะมา พูดคุยกันนะคะแลกเปลี่ยนความรู้กันในเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะคะ สิ่งแวดล้อมหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า environment นะคะ ในที่นี้ไม่มีใครไม่รู้จักนะคะสิ่งแวดล้อมคืออะไรนะคะ เราไปดู ความหมายก่อนนะคะมาดูความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมก่อนนะคะว่าเรานิยามสิ่งแวดล้อมว่า เป็นทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่รอบตัวเรานะคะคือมนุษย์นั้นเป็นจุดศูนย์กลางนะคะถึงมองสิ่งต่างๆรอบตัวว่าเป็นสิ่งแวดล้อมนะคะดังนั้นสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเรานะคะหรือสิ่งแวดล้อมนะคะก็จะเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติก็ได้หรือว่าตัวเราเองมนุษย์สร้างขึ้นก็ได้นะคะ มีชีวิตและไม่มีชีวิตนะคะนั่นก็นับเป็นสิ่งแวดล้อมนะคะก็มีการจัดจำแนกไปนะคะ สิ่งแวดล้อมอาจจัดจำแนกได้เป็นมองเห็นเป็นรูปธรรมนะคะหรือเป็นนามธรรมก็ได้นะคะสิ่งแวดล้อมนั้นนะคะจะมีอิทธิพลเกี่ยวข้องกับมนุษย์นะคะทั้งในทางบวกและก็ทางลบนะคะ โดยที่มนุษย์นั้นนะคะ เป็นจุดศูนย์กลางนะคะหรือว่าใช้สิ่งมีชีวิตใดสิ่งมีชีวิตหนึ่งนะคะเป็นจุดศูนย์กลางสิ่งมีชีวิตอื่นๆนะคะก็นับเป็นสิ่งแวดล้อมนะคะหรือสิ่งไม่มีชีวิตอื่นก็นับเป็นสิ่งแวดล้อม ของสิ่งมีชีวิตนั้นๆนะคะ มาดูคุณสมบัตินะคะคุณลักษณะของสิ่งแวดล้อมนะคะเขาบอกว่าสิ่งแวดล้อมนะคะอะไรที่ถูกกำหนดเป็นสิ่งแวดล้อมนะคะสิ่งแวดล้อมแต่ละชนิดจะมีคุณลักษณะเฉพาะตัวนะคะมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองก็คือเป็น unique นะคะ limited edition นะคะเช่นถ้าเราบอกว่าต้นไม้นะคะเราก็จะนึกหน้าตาของต้นไม้ออกนะคะถ้าเราบอกว่าตึกนะคะเราก็จะนึกหน้าตาของตึกออกถ้าเราบอกว่ามนุษย์นะคะเราก็จะนึกลักษณะรูปร่างนะคะของมนุษย์ออกถ้าเราบอกว่าดินนะคะเราก็จะรู้ว่านี่คือดินนะคะถ้าเราบอกว่าน้ำนี่คือน้ำหรือวัฒนธรรมต่างๆเราก็จะสามารถแยกแยะได้นะคะ สิ่งแวดล้อมนั้นนะคะไม่อยู่โดดเดี่ยวนะคะไม่อยู่โดดเดี่ยวในธรรมชาติแน่นอนไม่มีสิ่งแวดล้อมใดอยู่โดดเดี่ยวเดียวดายนะคะต้องมีความเกี่ยวเนื่องสัมพันธ์กันในระบบนิเวศแน่นอนนะคะ สิ่งแวดล้อมประเภทหนึ่งมีความต้องการสิ่งแวดล้อมอื่นนะคะก็หมายความว่าสิ่งแวดล้อมนั้นไม่อยู่โดดเดี่ยวเดียวดายแน่นอนนะคะต้องพึ่งพาสิ่งแวดล้อมอื่นเพื่อการดำรงชีวิตนะคะเช่น นะคะมนุษย์เราต้องการที่อยู่อาศัยก็จะพึ่งนะคะป่าไม้นะคะใช่ไหมคะตัดต้นไม้มาสร้างที่อยู่อาศัยนะคะมนุษย์ต้องการอาหารนะคะก็จะกินพืชนะคะกินสัตว์นะคะ มนุษย์ไม่สามารถอยู่โดดเดี่ยวได้นะคะต้องการสิ่งมีชีวิตอื่นนะคะหรือต้นไม้ต้องการน้ำนะคะปลาก็ต้องการน้ำนะคะปลาไม่สามารถอยู่เดี่ยวๆในอากาศได้นะคะถึงอยู่เดี่ยวๆในอากาศนะคะก็คือปลาก็ต้องการอากาศเหมือนกันนะคะนี่ก็คือไม่ได้อยู่โดดเดี่ยวบนอวกาศนะคะ สิ่งแวดล้อมจะอยู่กันเป็นกลุ่มนะคะสิ่งแวดล้อมแต่ละชนิดจะอยู่รวมกันเป็นกลุ่มนะคะ เช่นนะคะถ้าเป็นกวางนะคะก็จะเป็นกลุ่มกวางหรือมีกวางมีม้าลายมีวัวมีสิงโตมีเสือมีนกนะคะก็จะอยู่รวมกันเป็นชุมชนชุมนุมนะคะแล้วก็มีทั้งพืชและสัตว์อยู่รวมกันนะคะก็จะเป็น ecosystem หรือว่าระบบนิเวศนะคะ หรือว่าโลกใบนี้นะคะโลกใบนี้มีสิ่งมีชีวิตหลากหลายไปหมดเลยนะคะก็จะอยู่รวมกันเป็นกลุ่มนะคะอยู่ใน เกี่ยวเนื่องกันในระบบนิเวศนะคะเรียกว่าไบโอสเฟียร์นะคะ สิ่งแวดล้อมนั้นนะคะมีความเกี่ยวเนื่องและสัมพันธ์กันอย่างเป็นลูกโซ่นะคะเมื่อสิ่งแวดล้อมใดสิ่งแวดล้อมหนึ่งถูกทำลายนะคะสิ่งแวดล้อมอื่นก็จะได้รับผลกระทบไปด้วยนะคะเช่นนะคะมีคนใจร้ายนะคะไปเผาป่านะคะทำให้ ต้นไม้ในป่านะคะถูกทำลายลงนี้สัตว์ป่าก็ไม่มีที่อยู่อาศัยนะคะพอสัตว์ป่าไม่มีที่อยู่อาศัยนะคะก็จะเกี่ยวเนื่องมาด้วยดินเสื่อมคุณภาพไปเลยนะคะเมื่อป่าไม้ถูก ทำลายถูกเผาไปนะคะทีนี้แหล่งต้นกำเนิดน้ำนะคะก็จะไม่มีนะคะทำให้ คุณภาพน้ำเสื่อมลงนะคะส่งผลให้เป็นไงคะมนุษย์นะคะมีคุณภาพชีวิตที่แย่ลงนะคะนี่ก็จะเกี่ยวเนื่องกันสัมพันธ์กันเป็นลูกโซ่เลยนะคะ จากภาพนี้นะคะก็จะเกี่ยวเนื่องกันในระบบนิเวศนะคะเป็นสายใยอาหารเลยนะคะพืชสิ่งมีชีวิตหนึ่งกินพืชสิ่งมีชีวิตหนึ่งกินสิ่งมีชีวิตอื่นนะคะ จนสุดท้ายนะคะถูกจุลินทรีย์ย่อยไปนะคะกลายเป็นธาตุอาหารใหม่ในดินนะคะให้พืชเจริญเติบโตนะคะ สิ่งแวดล้อมแต่ละชนิดจะมีความทนทานและเปราะต่อการ เปราะบางนะคะต่อการถูกกระทบแตกต่างกันค่ะสิ่งมีชีวิตบางชนิดทนอุณหภูมิสูงได้บางชนิดทนอุณหภูมิต่ำได้นะคะบางชนิดต้องอยู่ที่อุณหภูมิปกตินะคะก็คือไม่ว่าจะเป็น25องศา30องศาถึง35องศานะคะแล้วแต่สิ่งมีชีวิตนะคะแต่สิ่งมีชีวิตแต่ละชนิดไม่สามารถทนอุณหภูมิทั้งร้อนหนาว เย็น ยะเยือกได้นะคะ ก็มีโอกาสที่จะเสียชีวิตได้นะคะโดยเฉพาะนะคะ นะคะยกตัวอย่างเช่นในปัจจุบันนะคะที่มีสภาวะโลกร้อนเกิดขึ้นมากมายเลยนะคะ เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะโดยไม่ว่าจะเป็นการทิ้งขยะหรือกิจกรรมใดๆของมนุษย์ก็ตามนะคะทำให้อุณหภูมิของโลกเนี่ยร้อนขึ้นนะคะส่งผลกระทบต่ออุณหภูมิของน้ำด้วยนะคะพอน้ำร้อนนะคะสัตว์น้ำที่อยู่ในน้ำหรือพืชน้ำก็ไม่สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้นะคะ มีโอกาสที่จะตายได้ในที่สุดนะคะ สิ่งแวดล้อมมีการเปลี่ยนแปลงตามเวลาที่เปลี่ยนไปนะคะ แน่นอนนะคะตามวิวัฒนาการเลยนะคะสมัยก่อนนะคะ จาก เด็กนะคะ เจริญเติบโตมาเป็นวัยรุ่นนะคะจนเข้าสู่วัยเรียนนะคะและเป็นวัยทำงานจนสู่วัยชราแล้วก็ตายไปในที่สุดนะคะหรือเป็นการพัฒนาของเมืองนะคะสมัยก่อนนะคะมีเทคโนโลยีแค่นี้นะคะแล้วก็ สร้างนะคะตึกอาคารนะคะสูงไม่เท่าไหร่นะคะแต่พอเรารู้วิวัฒนาการนะคะมีพัฒนาการมีความรู้มากขึ้นนะคะเราก็สามารถสร้างตึกที่สูงมากสูงมากสูงมากโดยที่ไม่ล้มได้นะคะ นี่คือสิ่งแวดล้อมมีการเปลี่ยนแปลงตามเวลาที่เปลี่ยนไปนะคะ ดังนั้นนะคะเรามาดูประเภทของสิ่งแวดล้อมนะคะถ้าเราใช้เกณฑ์ของลักษณะการเกิดนะคะจะแบ่งสิ่งแวดล้อมได้เป็นอะไรบ้างคะสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติหรือ natural environment นะคะมีทั้งมีชีวิตและไม่มีชีวิตนะคะสิ่งแวดล้อมที่มีชีวิตเราเรียกว่า biotic environment ส่วนสิ่งแวดล้อมที่ไม่มีชีวิตเราก็เรียกว่า abiotic environment นะคะ ส่วนสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะหรือ man-made environment นะคะก็มีสิ่งแวดล้อมทางกายภาพนะคะกับสิ่งแวดล้อมทางสังคมนะคะ อันนี้เป็น biotic นะคะก็มีพืชมีสัตว์มีแบคทีเรียเชื้อราโปรโตซัวนะคะส่วน abiotic นะคะสิ่งแวดล้อมที่ไม่มีชีวิตนะคะ ก็มีน้ำนะคะดินอากาศแร่ธาตุแล้วก็แสงอาทิตย์นะคะถัดมานะคะสิ่งแวดล้อมทางกายภาพนะคะที่มนุษย์สร้างขึ้นก็มีตึกรามอาคารบ้านช่องบ้านเรือนนะคะส่วนสิ่งแวดล้อมทางสังคมก็คือประเพณีวัฒนธรรมต่างๆนะคะแต่ละชนชาติที่ สร้างขึ้นนะคะ ถัดมาถ้าเราใช้เกณฑ์ลักษณะการดำรงชีวิตนะคะ ก็จะเป็นสิ่งมีชีวิตเป็นสิ่งแวดล้อมนะคะทางชีวภาพก็คือเป็น biotic environment กับสิ่งแวดล้อมทางกายภาพเป็น physical environment นะคะถ้าเราใช้การมีรูปทรงนะคะที่สามารถเห็นได้นะคะก็คือมีรูปธรรมหรือเราเรียกภาษาอังกฤษว่า concrete นะคะกับสิ่งแวดล้อมที่เป็นนามธรรมหรือเราเรียกภาษาอังกฤษว่า abstract นะคะ นี้สิ่งแวดล้อมนั้นมีความสำคัญต่อการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิตอย่างไรนะคะก็บอกว่าความสำคัญของสิ่งแวดล้อมนั้นนะคะมีอิทธิพลต่อการตั้งถิ่นฐานที่อยู่นะคะ ตั้งถิ่นฐานที่อยู่อาศัยนะคะเป็นตัวกำหนดลักษณะการดำรงชีวิตของมนุษย์นะคะสิ่งแวดล้อมนั้นกำหนดการดำรงชีวิตของมนุษย์นะคะเช่น ในประเทศไทยนะคะเป็นที่ราบลุ่มนะคะมีน้ำมากนะคะเราก็เหมาะที่จะทำการเกษตรเพาะปลูกนะคะแต่ถ้าเกิดเรามีภูเขาไฟเยอะเราก็คงไม่สามารถที่จะทำเพาะปลูกได้นะคะ สิ่งแวดล้อมนั้นมีความสำคัญต่อการเจริญรุ่งเรืองนะคะต่อมนุษยชาตินะคะสิ่งแวดล้อมดีนะคะคุณภาพชีวิตของเราก็ดีนะคะการใช้ชีวิตของเราก็ดีนะคะแล้วก็ยังส่งผลต่อในเรื่องของการศึกษาหาความรู้วิชาการนะคะเอกลักษณ์ของชาติได้ด้วยนะคะสิ่งแวดล้อมมีอิทธิพลต่อสุนทรียภาพของมนุษย์นะคะว่าเราก็ไปเที่ยวนะคะดูสิ่งแวดล้อมตามอุทยานแห่งชาติต่างๆนะคะ ในปัจจุบันนะคะปฏิเสธไม่ได้เลยนะคะว่าสิ่งแวดล้อมที่อยู่ในธรรมชาตินะคะไม่ว่าจะทั้งในประเทศแล้วก็ในท้องถิ่นนะคะมีแนวโน้มที่จะถูกทำลายไปจากเงื้อมือของมนุษย์ทั้งนั้นนะคะมนุษย์นี่เป็นตัวการสำคัญเลยนะคะในการสร้างปัญหานะให้เกิดสภาวะโลกร้อนแล้วก็ภัยธรรมชาติต่างๆนะคะทำให้เกิดมลพิษสิ่งแวดล้อมนะคะอันนี้ ขอฝากเลยนะคะอยากให้นักศึกษาทุกคนนะคะมีจิตสำนึกในการช่วยกันอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมด้วยนะคะ นี่นะคะอันนี้นะคะมองด้วยภาพไม่ต้องใช้คำพูดใดๆเลยนะคะไทยติดอันดับ 6 ทิ้งขยะลงทะเลมากที่สุดนะคะโอ้น้ำเน่าเสียนะคะใครไปเที่ยวทะเลนะคะเล่นน้ำทะเลเสร็จแล้วนะคะ ออกมาก็ขึ้นมาปุ๊บคันเลยนี่อาจจะไม่ใช่เพราะว่าแพ้น้ำทะเลนะคะแต่อาจจะเป็นสิ่งสกปรกหรือโลหะหนักหรือจุลินทรีย์นะคะเชื้อโรคที่อยู่ในน้ำมาจากขยะที่เราทิ้งนะคะ นะคะกลางอ่าวไทยนะคะโอ้ มีแต่ขยะทั้งนั้นเลยนะคะนี้อยากฝากนักศึกษาทุกคนมากๆเลยนะคะในเรื่องของการทิ้งขยะนะคะ มีสตินิดนึงนะคะก่อนจะทิ้งอะไรลงไปนะคะทิ้งในถังขยะนะคะ อันนี้เป็นภาพที่สะท้อนให้เห็นถึงว่าในประเทศไทยของเรานะคะมีปัญหาขยะมากๆเลยนะคะจริงๆแล้วจำนวนคนที่เยอะขึ้นในประเทศไทยไม่ได้มีผล ต่อปริมาณขยะนะคะแต่ความมักง่ายของคนต่างหากที่มีผลต่อปัญหาขยะนะคะ โอ้นะคะ มีขยะที่ลอยอยู่ในแหล่งน้ำเกือบทุกที่เลยนะคะ โอ้โหนะคะ โดยเฉพาะแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ มีขยะเยอะมากๆเลยนะคะ เป็นร้อยกว่ากิโลเลยนะคะ ขยะที่เรามักพบในทะเลนะคะ ก็มีเกือบหมดทุกอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นถุงพลาสติกนะคะ หลอดเครื่องดื่ม ฝาพลาสติกขวดน้ำ นะภาชนะบรรจุอาหารต่างๆนะคะ บุหรี่น้ำมัน โอ้เยอะแยะเลยนะคะ เราคาดการณ์ว่าในอนาคตนะคะ ปริมาณขยะจะเพิ่มมากขึ้น เป็นหลายเท่านะคะ เป็น2เท่า3เท่าเลยนะคะ และเราไม่รู้จะกำจัดที่ไหนนะคะ ดังนั้นนะคะ อยากฝากไว้นะคะ ก่อนที่จะเริ่มเรียนรายวิชานี้นะคะ ในเรื่องของการรักสิ่งแวดล้อมนะคะ นะเมื่อประชากรเพิ่มขึ้นนะคะ เราก็มีความต้องการในการใช้ทรัพยากรเพิ่มขึ้นนะคะ ดังนั้นนะคะเราก็จะต้อง สร้างจิตสำนึกมากๆเลยนะคะ เพราะว่าขยะที่เกิดขึ้นส่วนใหญ่เกิดจากการขาดความรับผิดชอบนะคะ แล้วก็มีการเก็บทำลายไม่มีประสิทธิภาพนะคะ ก็ขยะตกค้างนะคะ จงส่งผลให้เกิดมลพิษสิ่งแวดล้อมนะคะ เดี๋ยวกิจกรรมกลุ่มนี้เดี๋ยวเราไป วิเคราะห์สถานการณ์กัน ในห้องนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ